รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิบกรขาวสะอาด
ครับสวัสดีครับคุณชัชปาน
อ่าไม่ทราบว่าไม่ทราบอ่าครับผมอ่าไม่เจอตอนนี้คุณชูวิทย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัชปานครับ สวัสดีท่านท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผม ครับโอ้กำลังพูดถึงเนอพอดีเลยครับว่าแหมปีนี้ <laughs> ปีหกสามนี่สุดยอดจริงๆฮะต้นปีเนี่ยยังยังกังวลกังวลอยู่ฮะปีหกสามเนี่ยเห็นงบออกมาแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ แต่ว่าดีก็ดีอันนี้เดี๋ยวคุณชูวิทย์
<laughs> ครับผม
ช่วยย้ำอีกทีนะมันมันมีอะไรมันเกิดอะไรขึ้นครับปีหกสามทำไมเราถึงกลับมาทำทุกสถิติอ่ะพูดง่ายๆ
ครับก็เรียนท่านผู้ฟังแล้วก็คุณชัดปานอย่างนี้นะครับเมื่อเมื่อต้นปีหกสามนะครับเมื่อเมื่อเดือนกุมภาที่เราประกาศล็อกดาวน์ประเทศ เราก็มีความตกใจนะครับว่าสถานการณ์น่าจะแย่
อืม
แต่พอดี
ครับ
มันกลับกลายเป็นเป็นโอกาสในอีกมุมหนึ่งก็คือพอเกิดโควิด ถุงมือยางซึ่งเมื่อก่อนคนใช้ไม่เยอะ แต่พอเกิดโควิดขึ้นมากลายเป็นว่า
อืม
ถุงมือยางคนใช้เยอะ เลยเป็นการดึง
อืม
supply ของน้ำยางสด เอาไปทำถุงมือยาง นะครับทำให้สถานการณ์ของยางพาราในโลก
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนกลับทิศเลยนะครับจากราคากำลังจะดิ่งลง กลับกลายเป็นวิ่งสวนทางขึ้นมาโดย
อืม อืม
โดยที่เป็นเรื่องของ supply ที่ถูกดึงออกไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ก็เป็นเหตุทำให้เราเองมีสถานการณ์ที่พลิกกลับมาเป็นบวกได้อย่างรวดเร็วมาก
อืม
นะครับแล้วประกอบกับโรงงานของเราเอง สร้างเสร็จใน quarter ที่สามของปีหกสาม
ครับ
นะครับในสถานการณ์ที่ราคายางเป็นขาขึ้น เนอมีความสามารถในการทำกำไรได้ดีอยู่แล้ว แล้วมาบวกกับมีกำลังการผลิตใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตันต่อปีนะครับก็ตกปีเดือนหนึ่งประมาณสัก หมื่นสี่หมื่นห้าพันตันต่อปีต่อเดือนนะครับ
ครับ อืม
เราสามารถขายของเพิ่มได้อีกหนึ่งเท่าของที่เคยขายในช่วง คิว สาม คิว สี่
อืม
นะครับมันทำให้เราเองเป็นสองแรงบวก ในในในปลายปีหกสามเป็นสองแรงบวกจาก ราคายางขาขึ้นกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น สามารถบวกกำไรได้มากขึ้นแล้วใน คิว สี่ มันโดดเด่นขึ้นมามากๆจากคำว่า Economic of Scale
ครับ
ที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่า หลังจากเราสร้างโรงงานแห่งที่สองซึ่งอยู่ในพื้นที่เดิม นะครับจะทำให้เนอเนอเกิดคำว่า
อืม
Economic of Scale ขึ้นมา เพราะว่าเราสามารถมี Fixed Cost บางตัวที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มจากการขยายกำลังการผลิตในรอบนี้
อืม อืม
นะครับมันทำให้ net margin ของเนอร์ดีขึ้นมากๆในครึ่งปีหลัง แล้วจะต่อเนื่อง
อืม
ไปเรื่อยๆ เพราะตรงนี้เป็นความสามารถในการลดต้นทุนของเรามันไม่ได้เป็นบอกว่าไม่ได้บอกว่าผมไปขายของได้ราคาแพงขึ้นทั้งปี
อืม ครับ อืม
นะครับก็ต้องเรียนเรียนท่านผู้ฟังเอาไว้แบบนี้ครับว่าเราเอง
อืม ครับ
รอบนี้กำไรมันมาด้วยสาเหตุลักษณะแบบนี้ครับ
ครับแล้วแล้วถ้าอย่างนี้ถ้ามองแบบนี้เนี่ยแนวโน้มมันยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ไหมครับยังยังยังมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังเข้าทางเราดีอยู่ต่อเนื่อง
เทียบปลายปีที่แล้วกับตอนนี้ราคายางวิ่งขึ้นมามากกว่าปลายปีที่แล้ว นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ราคายางแพงขึ้น
โอ้
นะครับตอนนี้เราขายยางแผ่นรมควันอัดก้อน
อืม
ส่งมอบเดือน หกเดือนเจ็ดในราคาที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วครับ
โอ้
นะครับมันขึ้นมาจากหกสิบกว่าบาทขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบกว่าบาทแล้ว
อืม
นะครับและประกอบกับ ปีนี้ช่วง คิว สอง มีการมีมีการซื้อส่งมีการซื้อซื้อยางเพื่อส่งมอบ คิว สอง เป็นออเดอร์ด่วนๆอยู่ประมาณหมื่นกว่าตันเกือบเกือบ สองหมื่น ตัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นภาวะจากการที่รัฐบาลจีน ส่งเสริมการ ซื้อรถใหม่ในประเทศโดยการให้
อืม
ให้มีการเอาทะเบียนรถเก่าไปโชว์แล้วรัฐบาลจีนช่วยเงินดาวน์รถใหม่ นะครับมันทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในจีน
อืม
มีการขยายตัวค่อนข้างจะเยอะในช่วงกลางปีนี้
อืม
นะครับโรงงานต่างๆก็ เร่งซื้อยาง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก ในอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่แล้วนะครับก็เลยก็เลยทำให้เราเองมีออเดอร์ด่วนๆเข้ามาซึ่งออเดอร์ด่วนๆพวกนี้จะเห็นได้ใน
อืม
คิว สอง นะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นออเดอร์ที่เรามี
อืม
margin ที่ดีกว่าปกติครับ
อืม นั่นนั่นเท่ากับว่าทั้งในแง่ของอ่าคำสั่งซื้อหรือยอดขายแล้วเนี่ยก็ยังคงเติบโตอย่างมีนัยสำคัญประกอบกับราคายางพารา ยางพาราที่ที่ที่เราจะขายด้วยเนี่ยยิ่งทำให้เรามีมาร์จิ้นเพิ่มขึ้นอีกอย่างนี้แนวโน้มถ้าผมมองแบบนี้มามองว่า มันมันน่าจะดีกว่า ไอ้ช่วงที่เราว่าพีคไตรมาสสี่ต่อไหมครับ ถูกต้องไหมฮะยังถ้าว่าอย่าง
คือคิว หนึ่งคิว หนึ่ง คิว สอง ปีนี้นะครับวอลุ่มการทำงานอาจจะไม่เท่าไตรมาสสี่ปีที่แล้ว คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราขายของเราต้องขายของได้ตามตามปริมาณวัตถุดิบที่เราซื้อ
อืมอืม อืม
นะครับไตรมาสสี่ปีที่แล้วเราซื้อวัตถุดิบในช่วงไตรมาสสอง ปลายไตรมาสสองซื้อเพื่อส่งมอบไตรมาสสี่ปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเป็นช่วงที่ฤดูที่ยางในภาคอีสานออกเยอะ
อืม
ในเมื่อเราซื้อของได้เยอะเราก็กล้าที่จะขายของเยอะ
ครับ
volume การผลิต ตัวเลขขายเป็นเงินบาทมันก็เพิ่ม แต่ คิว หนึ่ง คิวสอง
อืม
มันเป็นการซื้อขายในช่วง ปลายฤดูของของของผลผลิตยางนะครับ
ครับ
แต่ถามว่ามันเยอะต่างกันเยอะไหมมันความความแตกต่างของของคำว่าเยอะว่าน้อยนี่มันจะอยู่แค่หลักหมื่นตันต่อต่อต่อ quarter ไม่ได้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 เยอะแบบว่าหายไปทีละสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ ครับอืม
นะครับ
ก็ถืออืม
ยกยกตัวอย่างว่าปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับใน quarter ที่สี่เราขายของประมาณแสนสองหมื่นกว่าตัน
อืม
แต่ quarter หนึ่งปีนี้เราวางเป้าในการขายอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งหมื่นตัน
อ๋อครับคนนิดเดียวเอง
นะครับก็
อืม
นะฮะ
พูดถึงว่าก็ก็ไม่เยอะฮะ <laughs> ไม่เยอะ
ก็ก็แตกต่างกันไม่เยอะครับแต่ว่าสำหรับพวกเรามันเยอะเพราะว่ามันมันมันประมาณสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณหมื่นตันใช่ไหมครับ
ต่างกันนิดเดียว เออ อืม
แต่ว่า quarter ที่สองก็จะขายอยู่ประมาณนี้นะครับปีนี้เราประมาณการยอดขายเอาไว้ที่ครั้งแรกประมาณการยอดขายเอาไว้ที่สี่แสนหนึ่งหมื่นตัน
ครับ อืม
ในปีหก
ครับ
หกสี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้น่าจะมีการปรับตัวเลขใหม่ในช่วง ปลายในช่วงปลาย คิว หนึ่ง
ครับอืม
เพราะว่าเราเห็นตัวเลขการขายของเราที่ขายไปกระทั่งจนกระทั่ง ข้ามไป คิว สาม ปีนี้แล้ว
อืมครับ
นะครับเราเห็นตัวเลขการขายแล้วว่าว่าว่ามันเพิ่มแน่นอนเราก็จะมีการปรับเป้าใหม่
อืม อืมครับ
นะครับ
แล้ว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 แบบนี้เนี่ยอ่าถามคุณชีวิตนิดนึงแล้วแล้วแบบนี้เนี่ย ด้วยด้วย supply ที่ที่มันหายไปด้วยนะฮะเราเราบริหารจัดการตรงนี้ยังไงฮะ
ครับ คือ supply ที่มันหายไปนี่มันหายด้วยด้วยโรงงานน้ำยางดึงออกไป
มันต้องไป
แล้วหายด้วยคนกรีดยางที่เป็นคนต่างชาติยังไม่สามารถกลับเข้ามากรีดได้
ครับ อืม
ซึ่งภาคอีสานไม่มีโรงงานน้ำยางข้น
ครับ
แล้วภาคอีสานใช้แรงงานในท้องที่ตัวเองกรีดยางมาตั้งนานแล้ว
อืม
นะครับปัญหาที่ที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเกิดที่ภาคใต้เป็นหลัก
อืม
นะครับภาคอีสานจะกระทบบ้างจากการที่โรงงานทางภาคใต้อ่ามามาซื้อของเพื่อกลับไปทำงานทางทางทางภาคใต้
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนที่อยู่ในพื้นอยู่ในพื้นที่และอยู่ในท้องถิ่น
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาเราจะกระทบค่อนข้างน้อย
อืมอ๋อเข้าใจแล้วโอเค
นะครับ
งั้นเราเราก็ไม่คงไม่ไม่
นะครับแล้วประกอบกันกับปีนี้ทางภาคอีสานฝนตกกว่าก่อนก่อนฤดูกาลค่อนข้างเยอะในปีนี้มีตกมาแล้วสองครั้งในเดือนกุมภา
ครับ อืม ครับ
นะครับทำให้เราคาดการณ์ว่ายางในภาคอีสานปีนี้จะออกมากขึ้นประมาณสัก
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับเนอ
อันนี้ก็ก็น่าครับครับ อืมตอนนี้เราว่าก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะกับยอดยอดยอดคำสั่งซื้อของเรา แล้วแล้วตอนนี้เราเรามีการเปิดลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นไหมครับแล้วเห็นว่าปลายปีนี้เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ปีนี้
จะจะจะเพิ่มกำลังการผลิตแล้วครับจะจะเพิ่มโรงงานอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ครับก็พอดีเราเองมีมีมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็นลูกค้า
อืม
จากจีนเจ้าหนึ่งแล้วก็จากอินเดียเจ้าหนึ่งแล้วก็จากสิงคโปร์เจ้าหนึ่ง
อืม อืม
นะครับซึ่งซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการทำ long term กับเรานะครับในปีนี้เราใช้วิธีการเกลี่ยเกลี่ยยอด
ครับ อืม
เกลี่ยยอดเพื่อให้ให้รับลูกค้าสองสามรายนี้เข้ามาได้
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเราก็เลยต้องต้องต้องขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าหมื่น ตันต่อปี เพื่อที่จะให้รองรับ
อืม
ลูกค้า ใหม่สามรายนี้นะครับ
อืม
ก็
นั่นนั่นครับ
การขยายโรงงานในรอบนี้จะจะแล้วเสร็จในสิ้นปีหกสี่นี้เอ้ยหกสี่นี้
อืม
นะครับก็ก็ก็จะ
เท่ากับว่าปีปีปีหกห้าก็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 รันรันได้เลยรับรู้รายได้เลยเหรอฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าปีหกห้านี่คือลูกค้ารอซื้ออยู่แล้วแล้วก็โรงงานมันเป็นก็เป็นคือเราเราลงแค่เตาอบเพิ่มหนึ่งเตาก็สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกห้าหมื่นตัน
โอ้ อืม อืมอืม
นะครับนะครับ
ถ้าถ้าก็ ถ้าว่าแบบนี้โหยอดขายเราต่อปีมันก็ไม่ทะลุขึ้นไปห้าแสนแล้วนะฮะ ผมผมผมในตัวเลขถูกไหม
ปีหน้าปีหกห้ายอดขายจะจะจะปรับไปที่ สี่แสนแปดหมื่น ตันต่อปีฮะ แต่ว่ากำลังการผลิตรวมของเราจะอยู่ที่
อืม
ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตัน
อ๋อมันก็ต้องเผื่อเผื่อเผื่อส่วนต่างไว้หน่อยนึงนะฮะเข้าใจครับโอเค
เผื่อส่วนต่างไว้หน่อยนึงเผื่อเผื่อจังหวะลงอ่ามีการออเดอร์ใหม่ๆหรือว่าออเดอร์ที่มีราคาดีๆนะครับเราก็เหมือนเหมือนในช่วงเมษาปีนี้นะครับเรามีออเดอร์ดีๆเมื่อที่พูดเมื่อสักต้นต้นรายการเมื่อสักครู่นี้ว่า
อืม อืม อืม
ช่วงเดือนช่วงเดือนเมษาพฤษภาเรามีออเดอร์ที่เป็นที่มีราคาดีๆอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าตัน
อืมอืมครับผม
นะครับตรงนั้นนะคือกำลังการผลิตเหลือเราถึงรับถึงรับออเดอร์พวกนั้นได้
ครับ แล้วแล้วเรื่องตอนนี้เรื่องของความคืบหน้าเรื่องของโรงไฟฟ้านี่นะครับเห็นว่ารัฐเขาจะจะเปิดประมูลแล้วเนี่ยน่าจะกลางเดือนหรือต้นค่อนมีนาเนี่ยฮะ เรายังพร้อมอยู่ตรงนั้นอยู่ไหมครับ
ครับวันที่ยี่สิบสองมีนาครับที่ว่ากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งเราเองมีความพร้อมในการประมูลรอบนี้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมอืม อืมคือก็แผนเดิมเรายังพร้อมอยู่อ่ะพูดง่ายๆเขาคือแค่รอรอ
ใช่ครับเราพร้อมเราพร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
เออก็รอ <laughs> รอรอเขาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ
ครับก็อยู่ที่ว่าทางรัฐเอ่อเป่านกหวีดเมื่อไหร่เราพร้อมทันทีครับ
เออแล้ว เออแล้วแล้วเราตั้งเป้าไหมครับว่าเราจะต้องการจะทำตรงนี้ประมาณสักเท่าไหร่กี่เมกครับ
คือคือเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นมันมีแค่เจ็ดสิบห้าเมกนะครับเราวางเป้าที่เราจะได้ที่สามเมกที่อยู่ในหลังในที่เป็นแผนเก่าของเรา
ครับ อืม ครับอืม
นะครับแต่ว่าในแผนใหม่ๆเนี่ย เรามีการดีลกับพันธมิตรเราเอาไว้นะครับถ้าเปิดชื่อทุกทุกท่านก็จะร้องอ๋อแต่ว่าตรงนี้ขอขอขออุบไว้ก่อน
อืมครับอืม
คือถ้าถ้าพันธมิตรของเราได้ประมูลได้เยอะ
อืม
เราจะเข้าไปร่วมหุ้นกับเขาได้
อืม อืมก็ยังมียังมี
นะครับ
option อีกนะครับยังมี option ก็ถือว่า
มี option ที่ว่าโอเคถ้าพันธมิตรประมูลได้เยอะเราเรามีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปขอถือหุ้นกับเขาได้ทุกแผนที่เขาประมูลได้
ยังยังมีลุ้น โอ้แต่ว่ายังยังมีข่าวดีได้อีกนะครับ <laughs> ท่านผู้ฟัง
ครับครับก็ก็ทางทางผู้บริหารแล้วก็ทีมงานของเนยทำงานทำงานอย่างต่อเนื่องครับไม่มีการทิ้งงานครับ
ไม่ใช่แค่นี้นะครับ อืมครับแล้วอ่าอีกนิดนึงครับเห็นว่าตอนนี้มีกระแสเรื่องของกัญชงอะไรเนี่ยโอ้โหเราก็อยู่ในบุรีรัมย์ด้วยนะบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นหับเรื่องของพืชสมุนไพรประเภทนี้
ครับ
ทางเนอเองได้มีคิดคิดหรืออะไรบ้างไหมฮะสักนิดนึงฮะ คิดคิดอะไรบ้างไหม
คือทางทางเนอเองก็ก็มีการคิดแต่ว่าเนื่องจากว่าโดยระบบของการทำงานในของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันไม่สามารถทำโดยพนักงานได้ ทุกอย่างถ้าเป็นธุรกิจใหม่แบบนี้จะต้องผ่านบอร์ดแล้วก็ไปผ่านที่ประชุมใหญ่
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เรามีการคุยกันในผู้บริหารเนอแล้ว
อืม
นะครับเบื้องต้นคงจะมีการศึกษาศึกษาการทำงานตรงนี้นะครับแต่ว่าเราเองก็จะมีการ
ครับ อืม
ทำงานในเชิงรุก นะครับโดยใช้โดยใช้
อืม
บุคคลธรรมดาทำงานเชิงรุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะ
อืม ครับ
มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะจะเดินงานต่อกันยังไง
อืมพูดง่ายๆคือเราไม่เราไม่ปิดกั้นโอกาสละถ้าสามารถต่อยอดได้ แล้วศึกษามาแล้วคุ้มค่าก็ก็พร้อมลุยเราพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถ้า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 ทุกอย่างผ่าน
ใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างเราพร้อมเอ่อเราเองมีที่มีอะไรแต่ว่าเราก็มีบุคลากรพร้อมนะครับเพราะว่าเราเองมีการปลูกหญ้าเนเปียอยู่ตั้งเป็นพันไร่
อืม อืม
นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อมอยู่แล้ว
อืมครับผม ครับครับ
นะครับแค่แต่ว่าตอนนี้เราต้องการความชัดเจนของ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 เงื่อนไขของอะไรต่างๆซึ่งการจะเอาบริษัทเนอลงไปลงไปลุยเลยบางครั้งก็เป็นการเสี่ยงที่เราจะทำแบบนั้น
ครับแล้ว อืมอืมอืม อืม อ่าฮะโอเค
นะครับเราก็เลยต้องต้องอ่าใช้บริษัทลูกหรือว่าบุคคลธรรมดาเข้าไปทำงานก่อน
ครับอืมอันนี้เข้าใจครับโอเคแล้ว
นะครับ ครับผม
อ่าสุดสุดท้ายครับอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยฝากถึงท่านผู้ฟังทั้งทุนนี้นะครับ ความมั่นใจแนวโน้มของเรา เชื่อมั่นแน่นอน
ครับ เรียนท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับว่าปีนี้เนอจะเป็นปีทองของอีกปีหนึ่งของเนอ นะครับปีหกสามที่บอกว่าเป็นปีทองแล้ว
อืม
ปีนี้น่าจะทองกว่า นะครับเพราะว่าเราเองมีการทำงาน
โอ้
อย่างต่อเนื่องและสิ่งที่เราวางเอาไว้ในโปรแกรมที่เราเคยคุยหรือว่า แนะนำท่านท่านนักลงทุนทุกๆท่านมาแล้วอย่างเช่นคำว่า economic of scale หรือว่าคำว่าการทำงานในภาวะยางเป็นขาขึ้นเราจะทำกำไรได้ดี ตรงนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆในในในตอนนี้ นะครับคำว่า economic of scale เกิดขึ้นมาให้ทุกท่านเห็นจริงๆนะครับว่าสิ่งที่เราพูดเอาไว้เราทำได้ นะครับก็อยากฝากทุกท่านลองลองพิจารณาหุ้นเนอดูครับในตอนนี้ผมมองว่ายังไม่แพงนะครับ
อืม ครับผม ครับครับผม
ครับผมครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณชูวิทย์อย่างสูงเลยนะครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สแกนหุ้นรู้ทันกระแสหุ้น ที่วิทยุครอบครัวข่าว